ดีค่ะ กลับมาพบกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองแล้วนะคะ วันนี้ teacher จะพานักเรียนมาเรียนเรื่องรูปเรขาคณิตและการวัดค่ะ รูปเรขาคณิตนะคะ จะประกอบไปด้วยจุด เส้นตรง ส่วนของเส้นตรง ระนาบ แล้วก็รังสีค่ะ โดยทั่วไปในชีวิตประจำวันนะคะ เราสามารถพบเจอจุดเส้นตรง ส่วนของเส้นตรง แล้วก็ระนาบได้โดยทั่วๆไปค่ะ teacher ขออนุญาตยกตัวอย่างรูปนี้มาให้นักเรียนดูนะคะ ในรูปนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ ถูกต้องค่ะ รูปนี้นะคะ ประกอบไปด้วยต้นไม้แล้วก็รถค่ะ เราจะใช้จุดนะคะ แสดงตำแหน่งของต้นไม้กับรถค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราทำการกำหนดจุดก่อนแล้วก็ตั้งชื่อจุดค่ะ teacher ขออนุญาตตั้งชื่อจุดนะคะ โดยกำหนดต้นไม้เนี่ยแสดงด้วยจุดตอเต่าค่ะ แล้วก็กำหนดรถเนี่ยแสดงด้วยจุดรอเรือค่ะ จุดตอเต่านะคะ อ่านว่าจุดตอแสดงตำแหน่งของต้นไม้ค่ะ จุดรอเรือนะคะ อ่านว่าจุดรอแสดงตำแหน่งของรถค่ะ เราทำการรู้จักกับจุดไปแล้วนะคะ ต่อไปเรามาทำการรู้จักกับเส้นตรงกันบ้างค่ะ เส้นตรงค่ะ เกิดจากจุดหลายๆจุดเนี่ยเรียงต่อกันทั้งสองข้างอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเขียนแทนด้วยหัวลูกศร นักเรียนสังเกตเห็นหัวลูกศรทั้งสองข้างนี้ไหมคะ นักเรียนสามารถลากเส้นตรงยาวออกไปได้อีกอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราทำการเขียนชื่อโดยกำหนดจุดทั้งสองข้าง teacher ขออนุญาตกำหนดเป็นจุดคอควายกับจุดจอจานค่ะ การอ่านชื่อนะคะ สามารถเริ่มอ่านจากจุดใดจุดหนึ่งก่อนก็ได้ ในที่นี้คือเส้นตรงคอจอหรือเส้นตรงจอคอค่ะ สัญลักษณ์นะคะ เส้นตรงคอจอเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์คอจอแบบนี้ค่ะ เส้นตรงจอคอเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์จอคอแบบนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาทำการรู้จักกับส่วนของเส้นตรงกันค่ะ ส่วนของเส้นตรงนะคะ เป็นเพียงส่วนใดส่วนหนึ่งของเส้นตรงเท่านั้น โดยมีจุดปลายทั้งสองข้าง จุดนี้นะคะ เรียกว่าจุดปลายทั้งสองข้างค่ะ เราทำการกำหนดชื่อจุดค่ะ teacher ขออนุญาตกำหนดเป็นจุดพอสำเภาแล้วก็จุดมอม้าค่ะ ทำการอ่านชื่อจุดปลายทั้งสองข้าง โดยเริ่มต้นจากจุดใดจุดหนึ่งก่อนก็ได้ค่ะ รูปนี้ค่ะคือส่วนของเส้นตรงมพหรือส่วนของเส้นตรงมพค่ะ เรามาดูสัญลักษณ์กันค่ะ ส่วนของเส้นตรงพมแสดงด้วยสัญลักษณ์มพแล้วก็ส่วนของเส้นตรงมพนะคะ แทนด้วยสัญลักษณ์มพแบบนี้ค่ะ ต่อไปเรามาทำความรู้จักกับระนาบกันค่ะ ระนาบคือพื้นผิวแบนเรียบไม่มีความหนาแผ่ขยายออกไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุดมีลักษณะเป็นระนาบค่ะ teacher ยกตัวอย่างหนังสือกับโต๊ะมาให้นะคะ ซึ่งแท้จริงแล้วพื้นผิวแบนเรียบของสิ่งของต่างๆแบบนี้ค่ะ ในชีวิตประจำวันนะคะ เป็นเพียงส่วนหนึ่งของระนาบเท่านั้นค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาทำการรู้จักกับรังสีกันค่ะ รังสีเป็นส่วนหนึ่งของเส้นตรงนะคะ ที่ข้างหนึ่งมีจุดปลายส่วนอีกข้างหนึ่งนะคะ ต่อออกไปได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด นักเรียนสังเกตจุดนี้คือจุดปลายและหัวลูกศรค่ะ คือสิ่งที่นักเรียนสามารถลากออกไปได้อีกอย่างไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ การเขียนชื่อนะคะ teacher ก็กำหนดจุดปลายจุดทั้งสองจุดก่อนค่ะ ในที่นี้นะคะ teacher กำหนดจุดเป็นจุดผอผึ้งแล้วก็จุดพอพานค่ะ teacher อยากทราบว่าจุดใดของรูปที่หนึ่งเป็นจุดปลายค่ะ นักเรียนตอบ teacher ได้ไหมคะว่าจุดไหนเป็นจุดปลายอ่าถูกต้องค่ะ จุดปลายก็คือจุดผอผึ้งนั่นเอง ฉะนั้นจุดผอผึ้งเป็นจุดปลาย การอ่านชื่อจะต้องเริ่มอ่านจากจุดปลายก่อน รูปนี้นะคะ เราอ่านว่ารังสีผอพอค่ะ โดยมีสัญลักษณ์นะคะ รังสีผอพอแสดงด้วยสัญลักษณ์ผอพอแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างของรังสีรูปที่สองนะคะ นักเรียนจะเห็นว่ามีจุดนอและจุดรอ จุดนอหนูเนี่ยจะเป็นจุดปลายค่ะ ส่วนจุดรอเรือเนี่ยจะเป็นจุดต่อไปได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด การอ่านชื่อรังสีรูปที่สองนะคะ นั่นก็คือรังสีนอลอ รังสีนอรอแสดงด้วยสัญลักษณ์นอรอแบบนี้ค่ะค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับรูปเลขาคณิตค่ะ teacher มีแบบฝึกหัดเล็กๆน้อยๆนะคะ อยากฝากให้นักเรียนลองทำดูเพื่อเป็นการทบทวนบทเรียนค่ะ แบบฝึกหัดนะคะ นักเรียนสามารถเปิดควบคู่ไปด้วยได้เลย อยู่ที่หนังสือหน้า สองร้อยเจ็ด ค่ะ teacher มีแบบฝึกหัดมาฝากแค่เล็กๆน้อยๆเองนะคะ เรามาดูรูปที่หนึ่งกันค่ะ teacher อยากทราบว่ารูปที่หนึ่งเนี่ยเป็นชื่อว่าอะไร แล้วก็มีสัญลักษณ์ว่าอะไรนะคะ รูปที่สองคือรูปอะไร แล้วก็สัญลักษณ์เป็นแบบไหนค่ะ รูปที่สาม รูปที่สี่ รูปที่ห้า รูปที่หก แล้วก็รูปที่เจ็ด แล้วก็รูปที่แปดนะคะ teacher ฝากให้นักเรียนกลับไปทบทวนเป็นการบ้านด้วยนะคะ แล้วก็ส่งที่ teacher ประจำชั้นค่ะ กลับมาพบกันนะคะ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ